こんにちはครับเพื่อนๆผมจังเองนะฮะแล้วผมอยู่ในแบบของ Anime Punching Simulator นั่นเองครับผมและสำหรับคลิปในวันนี้ครับเป็นคลิปเกี่ยวกับ อัปเดต 10 ตอนนี้ก็ได้อัปเดตมาอีกแล้ว หลังจากตอนนั้นที่ ได้อัปเดตไปเมื่อ 2 วันที่แล้วนะฮะมันประมาณวันที่ อะไรวะ ประมาณวันที่ 16 ตอนนี้เกมก็ได้อัปเดตเป็นอัปเดต 10 อีกแล้วครับเพื่อนครับ คนเล่น 46,000 ด้วยแหละ คนเล่นเยอะขึ้นนะครับทุกคนผมอาจจะพูดดังไม่ได้แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงนะฮะเกมได้อัปเดตมาประมาณตอนตี 4นะครับแล้วผมก็ได้ทำปกเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคถ้าผมว่าสำหรับในตัวเกมนี้นะครับแล้วก็ในอัปเดตเนี้ย ในอัปเดตนี้นะครับมันจะมีอัปเดตอะไรมาบ้างเดี๋ยวผมไปตอนนี้ผมเตรียมข้อมูลไว้ครบทุกอย่างแล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้แบบละเอียดเลยละกันเนาะถ้าเกิดผิดตรงไหนหรือว่าอะไรตรงไหนต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับอัปเดตนะครับที่ได้อัปเดตมาตอนนี้ผมได้เอาข้อมูลข่าวสารนะครับที่อยู่ในเกมของ Anime Punching เนี่ยผมที่เกี่ยวกับอัปเดตทุกๆอัปเดตเนาะเข้ามาอยู่ในดิสและเป็นที่เรียบร้อยก็จะแจ้งเตือนอยู่ในห้องอัปเดต map ต่างๆเนาะนะครับก็ใครที่สนใจแล้วไม่อยากเข้าดิสของเกม Anime Punching นะครับก็สามารถเข้ามาดิสผมได้แล้วก็มาติดตามที่ช่อง อัปเดต map ต่างๆได้นะครับเพราะว่ามันจะมีลิงก์มันจะมีข้อมูลเกมทุกๆอัปเดตเลยนั่นเองนะครับผมโอเคผมงั้นก็เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตคร่าวๆกันก่อนเลยแล้วกันก่อนที่จะเข้าไปดูในคลิปแบบเต็มๆเนาะสำหรับอัปเดตนี้ครับที่เพิ่มเข้ามาก็คืออัปเดต 10ละเนาะแล้วก็จะมีด่านเพิ่มมาใหม่ก็คือ Black Clover นะครับเป็นเรื่อง Anime เรื่อง Black Clover ครับก็คือด่านใหม่นะครับผมแล้วก็จะมีสลับตัว tier ตัวรับใหม่นะครับเพิ่มที่ training เก็บเลือดม่วง อีกอันหนึ่งนะครับก็คืออยู่ด่านของ Black Clover ผมไปดูมาแล้วแล้วก็ที่อัปเกรดเพิ่มนะครับแล้วก็สามารถ improve ใช่ไหมอ่านว่า improve ใช่ไหมผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ากูกะอังกฤษนะครับเพิ่มที่อัพนะครับตรงน้ำม่วงนะครับแถวน้ำม่วงแท่นน้ำม่วงเนาะเพิ่มมาแล้วก็มี new code แล้วก็ free slow auto tap for group member สำหรับใครที่อยากได้ไอ้พวกนี้นะครับก็ต้องเข้ากลุ่มนะน่าจะต้องเข้ากลุ่มนะเพราะเขาบอกว่า group member นะครับก็คือมันจะเป็นตัวที่สามารถไว้ต่อยเองอัตโนมัติที่เราต้องซื้อเป็น fast tap กับอันนั้นนะครับอันนี้คือมันจะแจกฟรีถ้าเกิดว่าเราเข้ากลุ่มมันจะให้เป็นแบบ slow นะครับแล้วก็ เป็นระบบกิลแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นกิลหรือเปล่าเพราะว่าผมยังชั่งใจอยู่ผมยังงงอยู่ว่ามันเป็นกิลหรือเปล่านะครับก็ประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันก่อนแล้วกันนะครับโค้ดมีอยู่ทั้งหมด7โค้ดด้วยกันนี่ฮะโค้ดใหม่สำหรับใครที่อยากใส่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะ นะครับด้านล่างใต้คอมเมนต์นี่ครับผมเพราะว่าผมขี้เกียจใส่แล้วผมค่อยใส่แล้วกันเนาะยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปเต็มๆกันก็เดี๋ยวเราไปรับชมผู้ใหญ่ใจดีทั้ง3ท่านกันเลยดีกว่ากันก็ไปเลย let's go เอาล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่อัปเดตแรกกันก่อนเลยดีกว่านะมา ขอย้ายของแป๊บเพราะว่าจะได้ดูอัปเดตสำหรับเกาะใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือเกาะตามที่บอกครับเกาะของ Black Clover นะครับเพิ่มมาในการเปิดนะครับผมใช้อยู่ที่ประมาณ 75 SX นะครับใช่ครับฟังไม่ผิด SX นะครับผมที่เพิ่มเข้ามาเนาะไปเราไปดูในภายในตัวเกาะภายในตัวเกาะนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับก็ถือว่าทำออกมาดีมากอาจจะทำแบบไม่ได้สวยมากแต่ถึงว่าทำออกมาดีมากนะครับผมแล้วก็อันต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวที่อยู่ในตู้ตรงนี้นะครับผมลืมดูเลยตัวที่อยู่ในตู้จะจุ่มอยู่ตรงนี้นะครับผมด้านซ้ายตรงนี้นะฮะจะมีทั้งหมด6ตัวด้วยกันตัวลับก็น่าจะเป็นตัวของหัวหน้ายามินั่นเองครับโอกาสตัวด้วยหนึ่งที่จะได้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้ทำตัวแอตตาที่เป็นตัวลับนะครับที่เป็นตัวลับแบบ 100% เนาะก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำดีไว้แล้วนะครับก็ damage ก็ถือว่าแรงจัดจ้านอยู่ครับก็คืออยู่ที่ประมาณ100คูณ 182M นะครับแล้วก็มีความสามารถในการคูณสายฟ้าด้วยนะครับผม ก็คือตัวของแอตตานะครับผมพูดได้แล้วตัวของแอตตาเขาเนี่ย ไอที่ตัวที่เวลาการต่อยสายฟ้าเนี่ยฮะจะอยู่ที่ประมาณคูณ 182M ใช่ไหมตามนี้ 182M ตามมันนี้เลยนะครับทำเป็นดีไว้แล้วทุกอย่างแล้วแล้วก็สลับการได้เพชรก็จะคูณอยู่ที่ประมาณ200เพชรนะครับในต่อที่เรา rebirth เนาะเพราะว่าไอตัวเนี้ยทำแล้วคูณเพชรนะครับมีตัวรับตัวเดียวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับใครที่อยากเห็นเนาะ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆด้วยใช่ไหมว่ามันเห็นน้ำม่วงนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้นะครับสำหรับตัวรับจะอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้มาด้านซ้ายนะครับจากทางที่ teleport มาเนาะแล้วก็เดินมาด้านซ้ายตรงหลังตรงหน้าเกาะตรงนี้แล้วก็กระโดดตรงไหนตรงนี้นะครับหรือว่าจะเดินตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าว่าเดินปุ๊บมันจะ warp กลับไปตรงนู้นเลยนะครับ ตัวสำหรับใครรับนะครับผมจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนี่ครับใช้อยู่ที่ประมาณ110 T เอลิกนะครับหรือว่าตัวเลือดม่วงนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ 100% เห็นไหม warp กลับไปแล้วเห็นปะที่ผมบอกนะครับแล้วก็อัปเดตต่อไปนะครับที่เพิ่มเข้ามาอีกก็คือตัวของ training เป็น training ที่ elix ใหม่ครับก็อันนี้นะครับผมจะได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1.5B เลยจากตอนแรกได้อยู่ที่ 500B ใช่ป่าวะ 500B ใช่ไหมด้านล่าง 500B ผมยังงงว่ะแป๊บนึงอันนี้ผมได้ครั้งละ39เพราะว่ายังไม่ได้อัพเนาะแล้วก็เงื่อนไขการบล็อกอยู่ที่ 1SX นะครับ มีเพิ่มมาไหม กะแล้วว่าต้องเพิ่มมาจริงๆด้วยตอนนี้เพิ่ม rebirth เพิ่มมาตอนนี้เป็น 1.32 SP แล้วนะเพราะว่าตอนแรกยังไม่มีเนาะน่าจะใช่ตอนแรกยังไม่มีถ้าว่าผมจำผิดต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่ามึนนะครับโอเคสำหรับอัปเดตต่อไปก็จะเป็น more upgrade นะฮะเดี๋ยวเราไปที่ more upgrade กันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าไล่ตามอัปเดตหน่อยเนาะ more upgrade นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับมีอะไรมาบ้าง rank ใหม่ไม่มีเนาะเพราะว่า rank ไม่มีเขียนนะครับมีวิ่งเพิ่มอีก1นะครับมี สายฟ้าเพิ่ม1มีเพชรเพิ่ม1เพิ่มกล่องเพิ่มอีก1แล้วก็ โอเคเพิ่มทุกอย่างเลยครับตอนนี้เราสามารถใส่เป็น15ตัวได้แล้วใช่ไหม ใส่ได้ใช่ไหม ตอนนี้เราใส่เป็น15ตัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีโล่ไอ้ตรงเนี้ยผมยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตต่อไปก็คือ more improve นะครับอยู่ที่ด่านของ Fairy Tail เราต้องไปที่แท่นอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องไปที่แท่น แท่นตรงนี้ แท่นน้ำม่วงเก่านะครับตรง 35M ตรงไหนฟะอ๋อนี่ไงเลือดม่วงตรงนี้นะครับหรือว่าอีลิกเนาะ ผมเรียกว่าเลือดม่วงแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็อยากให้แบบไม่อยากให้เรียกว่าน้ำม่วงเนาะอยากให้เรียกว่าเลือดม่วงแล้วกันเนาะนะครับจะเรียกง่ายๆกว่านะฮะที่จริงมันก็เป็นเลือดแหละ ตามที่ว่าเลยครับมา โอเค ตรงนี้ นะครับอัพไปเลยตอนนี้อัพได้อยู่ที่ <gasps> เชี่ยแม็ก275โอ้ อัพไปหมดแล้วครับทุกคน โว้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 พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มแต่เยอะเกินไปแล้ว <laughs> อันนี้คือผมยังไม่ได้ดูนะผมเข้ามาเล่นอัปเดตสักพักหนึ่งแต่มันยังไม่ได้ดูนะครับเพราะว่า ผมจะค่อยไปดูทีเดียวเลยนะครับตื่นเต้นไปกับคุณผู้ชมว่าจะเพิ่มมาแค่ไหนก็ตามที่เห็นเนี่ยเพิ่มมาโคตรเยอะหลายเท่าเลยเนี่ย100 เท่า โอเคครบแล้วนะครับตอนนี้เราได้อยู่ที่อะไรตรงนี้เราได้อยู่ที่900ตอนนี้ได้อยู่ที่ 9B Shadow 9B โอ้โหเพิ่มมาหลายเท่าตัวเลยทุกคนเดี๋ยวเราทำการไปที่เกาะของBlack Clover ก่อนละกันเนาะ ไปเลยคงไม่ได้จบอยู่ที่ 1.5B แน่นะฮะเพราะว่ามันน่าจะเป็นค่าเริ่มต้นที่เราได้นะครับเพราะว่าเราไม่อัพ มาลองดูซิ โอ้ได้เท่าไหร่เอ่ย ทำไมได้แค่ 400B อ่ะ อ๋อทุกคนนะครับถามว่าทำไมถึงได้น้อยเพราะว่าไอ้ตรงข้างล่างอ่ะมัน AFK มันแค่ AFK เฉยๆเว้ยมัน AFK แบบนั่งชานเฉยๆใช่ป่ะแต่ตรงเนี้ย มันกด auto ปุ๊บ มันได้เว้ย เฮ้ยคือแบบว่าเราสามารถต่อยแบบเราสามารถแบบ auto click ได้แล้วแบบ auto click ฟาร์มเงินม่วงอ่ะฟาร์มเลือดม่วงนะครับแบบสบายๆเลยปะแบบเนี้ยเรารู้ได้แล้วครับแบบคนอื่นที่เขาฟาร์มได้แล้วครับตอนเนี้ยโอเคถึงว่าดีเว้ยดีดีนะครับแล้วก็สำหรับในส่วนต่อไปนะครับก็ได้เป็นของ New Code ก็คือแจกไปแล้วหน้าเกมแล้วก็ต่อไปเข้ามาเลยแล้วกันก็เป็น Free Solo Auto Tap นะครับ for กลุ่ม Member ก็คือไออันด้านทุกคนเห็นรูปหมัดด้านล่างไหมก็คือ Auto ฟรีกดปุ๊บ ลองกดนะ เป็นไงผมยังไม่ได้กดอ่ะผมยังไม่ได้กด auto click นะมันกดเองเห็นไหม อัตโนมัติแต่อาจจะช้ากว่า fast tap นะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเนาะทุกคน ผมจะสอนเข้ากลุ่มด้วยรายการน้องสำหรับใครที่เข้ากลุ่มไม่เป็นนะครับผมไม่รู้ว่าต้องเข้ากลุ่มหรือเปล่าแต่กันก็กันไว้ก่อนเลยละกันนะครับ ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับให้ทุกคนอยู่หน้าเกมของเกมนี้เอาไว้ครับกดที่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็มันจะเห็นกลุ่มตรงนี้ใช่ไหมฮะกดเข้ากลุ่มไปนะฮะพอใครที่อยู่ในเกมอยู่ออกและเข้าใหม่แล้วมันก็จะเจอตรงนี้นะครับก็จะสามารถใช้ตรงนี้ได้นั่นเองตามนี้โอเค ไม่ทันย้อนกลับไปดูโอเคนะครับตามนั้นนะครับ แล้วก็สำหรับระบบสุดท้ายนะครับที่ได้เพิ่มเข้ามาก็คือระบบของกิลเนาะก็มันผมช่างใจอยู่ว่ามันจะเป็นกิลหรือเปล่าในอนาคตแต่ตอนเนี้ยมันสามารถฝากพวกอันเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเข้าธนาคารได้ครับทุกคนใช่ทุกคนฟังไม่ผิดฝากได้ถอนได้เหมือนธนาคารเด๊ะๆเลยครับเพราะว่าเรียกว่าธนาคารแล้วกันเนาะแต่เป็นชื่อว่ากิลนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นกิลก็ได้ไม่แน่นะครับแล้วก็ตู้ในอัปเดตหน้าที่อาจจะเพิ่มมาใหม่นะครับเอาไว้เรารอดูกันนะว่ามันจะเป็นอะไรนะไอ้ตรงนี้ที่มันล็อกอยู่นะมันต้องเป็นเครื่องอะไรสักอย่างที่เอาไว้ทำงานแน่นอนเชื่อผมรับประกันนะครับ มาเราลองไปดูกิลก่อนดีกว่านะฮะอันสุดท้ายที่เราต้องดูนะครับนี่ที่อัปเดตมากิลนะครับผม ตรงนี้นะครับอย่างเช่นผมจะฝากอันเนี้ยมันฝากได้ถึงสูงสุดคือ1 DD หรือว่า1ดินเลียนเหรอวะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็จะมีเขียน rank power ของเราด้วยนะครับ โอเคอันนี้คือไอ้ deposit เนี่ยdeposit ใช่ไหมผมอ่านผิดขออภัยผมต้องขออภัยด้วยว่าผมไม่เก่งนะอย่าลืม นะครับ deposit อ่ะผมฝากสัก1.sp ได้ป่าวะ 1.1.sp ไม่ได้เลยครับทุกคนเราต้องกด max นะครับกด max ปุ๊บ มันก็ได้เป็นแบบนี้นะเว้ย ฝากปุ๊บ ฝากเข้าไปแล้วเราก็เลยเหลือ0ตอนนี้เราอยู่มีข้างในอยู่มี 1.68 SP แล้วนะพอกดwithdraw ใช่ไหมกด withdraw ปุ๊บกด all ตรงนี้ ปุ๊บ เฮ้ยกลับมาแต่อาจจะโดนหักด้วยนะครับเพราะว่าเป็นคล้ายๆกับภาษีแล้วกันเนาะ แม่งโดนหักเยอะชิบหาย โอ้โหขอลองอีกรอบนึงแล้วกันนะ ตอนนี้เรามีอยู่ตอนนี้ ฝากเข้าไป ปุ๊บ 1.43 นะจำเอาไว้นะครับทุกคนกดเข้ามาจะเหลือเท่าไหร่ 1.43 กดออกมา ปุ๊บเราโดนหักตอนนี้เหลือประมาณเราโดนหักไป221ครับผมตอนนี้เราเหลือประมาณ 1.21 SP นะครับก็คือโดนหักไปประมาณ2เกือบ2 quest เหรออ๋อเป็นตู้ quest ในอนาคตที่อาจจะเข้ามาเหรอ เฮ้ยเจ๋ง เนี่ยทุกคนก็สำหรับภายในอัปเดตนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าผมพูดข้อมูลตกหล่นอะไรไปหรือว่าพูดอะไรไม่เคลียร์ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็สามารถพิมพ์เพิ่มเติมไว้ให้ผมด้านล่างได้เลยละกันนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้เพื่อนที่มาชมที่หลังได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมละกันนะครับและสุดท้ายนี้เกิดใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมนะครับหรือว่าสำหรับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันและเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้และอยากเล่นเกมนี้กับผมไปเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันอีกคลิปหน้าตอนนี้ผมตโยนาระครับผม ขอตัวไปนอนละเจอกัน